ตอนนี้อยู่ในช่องปลาร้า FC
กินน้ำไหม
สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้ว พี่อุงเอิงมีแผนการอะไรนะ บริการน้ำ ว้าวว้าวแอบหอมแก้มนี่เอง เขินเหมือนกันเนี่ยทั้งสองคน แอบหอมแก้มเสร็จเดินหนีเชียวนะ พี่ญดาโดนมับเข้าให้แล้ว พี่ญดาถึงก็ตกใจร้องซะดังเชียว พี่ญดาเขินเลยดูออก คิวพี่ฟอร์สแล้วนะเนี่ยกล้าหอมไหม พี่ฟอร์สระวังโดนกัดคอนะ เหมือนพี่ฟอร์สจะรู้ตัวก่อนนะ ไม่รู้ว่าใครจะเขินกว่ากันงานนี้ ถึงคิวท่านเอสแล้วเนี่ยกล้าไหม โดนกัดคอแล้วงานนี้ ท่านเอสรู้นะแอบถ่ายอยู่อะ เอสรู้แล้วว่าโดนแกล้ง จะน่ารักเกินปุยมุยไปแล้ว มาดูกันชัดๆอีกรอบว่าโดนไหม เพื่อนว่าไหมมุมกล้องชัดๆ แล้วเพื่อนๆล่ะว่าโดนไหม ใครมีความคิดเห็นยังไงเม้นจบแล้วจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ปลาร้าด้วยนะครับ มุ่งสู่ 50,000 sub เย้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  อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ50,000 sub ไปด้วยกัน